สวัสดี ครับ ลาวพัฒนาเรามาแล้วนะครับ วัน ที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม ปี หกเก้า นะครับ อ่าก็ล่าสุดนะครับ เอฟ ซี เอ่อ เด่นมาตัวนะบนเข้านะครับ อ่าเข้า เข้าที่ เก้าแปด แปดเก้า แล้วก็เป็นตัวเน้นชุดบนให้นะครับ <coughs> เป็นตัวเน้นชุดบนให้นะครับ เข้าไปที่ เก้าแปด นะ เนี่ยครับ เก้าแปด แปดเก้า นะกลับด้วยนะครับ ก็มีอยู่สาม สามชุดที่ผมเน้นให้ นะครับอ่าก็ มาตามกันต่อนะครับ สำหรับหน่วยล่างงวดล่าสุดนะครับ หลังจากที่สูตรเราเดินมา สิบห้า งวดนะ ก็งวดที่ สิบหก ไม่ผ่านนะครับ งวดที่ สิบหก ไม่ผ่าน นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสถิติล่างกันย้อนกลับไปนะ เราจะได้รู้ว่า งวดถัดมานี้มันจะเดินต่อหรือเปล่านะครับอ่าสำหรับหน่วยล่างนะ ว่ามันจะเดินต่อหรือเปล่า ก็เดี๋ยวเรามาดูแนวโน้มสูตรแล้วก็สถิตินะครับ ซึ่งผมทำย้อนกลับไปเยอะพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับอ่าสำหรับบนนะครับ <coughs> เนี่ยครับ บนมาตัวนะครับตำแหน่ง <coughs> อ่ะขออภัย เอฟ ซี นะครับ เอ่อบนมาตัวนะครับเนี่ย สองตัวนี้มาบนอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ ก็มาจริงนะครับที่เก้านะ ถ้าจับคู่กับชุดคู่วินมันก็จะได้เก้าแปดนะครับเนี่ยจับชุดออกมาได้สิบหาง ได้เก้าแปด แปดเก้านะครับ ก็เข้าในชุดเน้นนะครับบนนะครับ อ่าโอเค นะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูสถิตินะครับ เดี๋ยวเรามาดูหน่วยล่างเดินดีก่อนเลยนะครับ ซึ่งสถิติหน่วยล่างเรา สิบห้างวดติดเลยนะครับ แล้วก็มางวดล่าสุดนี้หลุดซะงั้นนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับ ไม่มีสูตรไหนถูกเข้าตลอดนะ อ่าโอเค เนี่ยครับ หน่วยล่างเดินดีนะ จะเป็นตัวเลขห้าตัวฝั่งฝั่งนี้นะครับอ่าลงมาตรงนี้ ซึ่งสถิติคือเข้าสิบห้างวดนะครับ แล้วเราก็ตามมาตลอดเนาะช่วงเนี่ยประมาณ สี่ห้า งวดที่ผ่านมาเนี่ย นะครับ ที่ผมเริ่มไลฟ์สดแล้วก็ลงคลิปให้ เอฟ ซี เห็นสูตรมันเดินดีนะครับ ก็เลยเอามาแชร์นะครับ อ่าก็เข้ามาตลอดแล้วก็มางวดล่าสุดที่ที่ผ่านมา นี่ อืม งวดที่ผ่านมานี่หลุดนะครับ อ่า ทีนี้เราจะทำยังไงดีนะครับ ก็ ถ้าถามผมมันก็คงต้องวัดงานวัดของเรานะครับเราก็ต้องย้อนกลับไปดูสักหน่อยว่า อ่าอันนี้เป็นแผ่นนี้มันเขียนสิบห้างวดใช่ไหมเราก็ทำไปอีกสิบห้างวดดูที่แนวโน้มมันเป็นยังไงนะ อ่า เนี่ยครับ แนวโน้มของสิบห้างวดก่อนหน้านี้นะสิบห้า สิบหกงวดก่อนหน้านี้เป็นแบบนี้นะครับ อ่าก็มีหลุดนะหลุดสามงวดติดหลุดหนึ่งงวด นะครับหลุดสามงวดติดหลุดหนึ่งงวด ก็เข้าถือว่าโอเคเลยนะครับ เข้าถือว่าโอเคเลยนะ เอ่อ ถ้ารวมนะจริงๆอ่ะ สูตรมันเดินยาวตั้งแต่งวดนี้เป็นต้นมาเลยนะครับเป็นต้นมาเลยกี่งวดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบงวด แล้วก็มาต่องวดชุดนี้อีกสิบห้า เป็นยี่สิบห้างวดติด นะครับเป็นยี่สิบห้างวดติดนะหน่วยล่าง อ่าวิธีการคำนวณนะครับ เอฟ ซี ก็ผมสอน เอฟ ซี ไปแล้วเนาะอ่าเดี๋ยวสอนอีกครั้งก็ได้ วิธีการคำนวณก็คือเราจะใช้ หน่วยล่างบวกหน่วยบนนะหน่วยล่างบวกหน่วยบนนะครับ อ่าห้าบวกหกเป็นหนึ่ง เพิ่มหนึ่งแต้ม เพิ่มสองแต้มได้สี่ เพิ่มสามแต้มได้เจ็ดแล้วก็เพิ่มไปอีกหนึ่งแต้มนะครับแบบนี้นะครับ อ่า คือสูตรเดินยาวมากนะยี่สิบห้างวด ถ้าย้อนกลับไปนะครับเนี่ยยี่สิบห้างวด อ่ายี่สิบห้างวดเลย อ่า สูตรหลุดเข้า หลุดต่อเนื่องก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ที่จะหลุดต่อเนื่องแต่ว่าถ้าตามที่ดูนะอ่า มันยังสงสัยอยู่ก็ย้อนกลับไปอีกสักสิบห้างวด จะเป็นไรใช่ไหม อ่าก็ เอฟ ซี ลองไปคำนวณย้อนหลังดูแล้วกันนะอ่าถ้าย้อนกลับไปอีกสิบห้างวดเนี่ยครับ อืมก็มีเข้านะเข้าอยู่เรื่อยๆ นะครับ สูตรจะหลุดอยู่หนึ่ง สอง สองงวด หนึ่งงวดหนึ่งงวดแล้วก็เข้าสองงวดแล้วก็เข้าสองงวดแล้วก็เข้านะ อืม นะครับ อ่าแต่ไม่เกินสามถ้าดูจากสถิตินะ อ่าก็มีสองงวดแล้วก็เข้านะ กับ เนี่ย แล้วก็มาหลุดตรงนี้สามงวดนะ หลุดตรงนี้สามงวดแล้วก็กลับเข้า นะครับอืม อ่าโอเค ทีนี้ มาดูของวันนี้นะครับมาดูของวันนี้ว่า เอมันจะหลุดหรือมันจะเข้าต่อนะครับอันนี้ต้อง ต้องถามใจตัวเองนะ เอฟ ซี ต้องเลือกเอานะว่า สูตรมันจะเข้าหรือมันจะเดินต่อนะครับ อ่าถ้าใครอดใจไหวก็อาจจะรอดูให้สูตรมันเดินดีก่อนแล้วค่อยกลับมาตามก็ได้นะครับถ้าใครอดใจไหว นะครับ ถ้าใครอดใจไม่ไหวนะครับ เอฟ ซี อ่าอันนี้ถ้าใครอดใจไม่ไหวก็ให้ลุ้นแค่สามตัวข้างหน้านี้ เป็นหน่วยล่าง หก เจ็ด เก้านะประหยัดงบไปก่อนนะครับหก เจ็ด เก้า นะครับเพราะว่าถ้าเราไล่ดูกลับไปเนี่ย จะเห็นว่าสามตำแหน่งแรกของหน่วยล่างเนี่ย มันมักจะเข้าตลอดเลยเนี่ยหนึ่ง สอง สามเนี่ยก็จะเข้าตำตำแหน่งที่สามอันนี้หลุดไป อันนี้เข้าตำแหน่งที่หนึ่ง หนึ่ง สองนะเข้าตำแหน่งที่สามเข้าตำแหน่งที่หนึ่งอันนี้ถือว่าหลุด ถ้าเราเอาแค่สามนะ อันนี้เข้าเข้าเข้า เข้าเข้าเนี่ยเห็นไหมครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสามตำแหน่งแรกเนี่ยอันนี้ตำแหน่งที่สอง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่งเนี่ย นะครับถ้าเป็นตัวงบน้อยนะ เนี่ยอันนี้ก็จะเข้าเห็นไหมครับเข้าในสามตำแหน่งแรก นะครับ อ่า โอเคเพราะฉะนั้นงวดนี้นะครับ <coughs> เพราะฉะนั้นงวดนี้หน่วยล่างนะครับผมก็เลยฟัน ให้เป็นสามตำแหน่งแรกที่หก เจ็ด เก้านะเป็นหน่วยล่างหรือว่าร้อยบนนะครับ หน่วยล่างหรือว่าร้อยบน นะครับ อืม แล้วก็มันมีเจ็ดมีเก้าที่มันชนในสูตรลุ้นสามหน่วยเรา ก็อาจจะเด่นนะหกก็ เลขคู่ หน่วยล่างนี้ก็มาบ่อยนะ ก็ให้ติดไว้สักสามตัวแล้วกัน เอฟ ซี ชอบตัวไหนก็ลองไปเลือกดูนะครับ อ่าหน่วยล่างมันหลุดไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวรอติดตามว่า มันจะกลับมาในรูปแบบไหนนะแต่ว่าย้อนสถิติกลับไปนะครับ สูตรมันไม่เคยหลุดเกินสามงวดนะครับ อ่าก็ มีโอกาสที่จะหลุดติดต่อกันสองงวดสูง นะครับอ่าถ้า เอฟ ซี อดใจไม่ไหวก็ เอาชุดนี้ไปลุ้นนะครับสำหรับหน่วยล่างนะครับ หน่วยล่างแล้วนะครับต่อไปไปที่ บนก่อนแล้วกันนะครับ ไปที่ก่อนแล้วกันบนนี้เข้าสองงวดติดแล้วนะ บนนี้เข้าสองงวดติดนะครับ อ่าเนี่ยครับบน อ่า สองตัวแรกนี้เราให้เป็น บนมาตัวนะ มาอย่างน้อยหนึ่งตัว ยังไงก็คือว่าเนี่ยครับ สูตรมันให้ไปศูนย์กับสี่ใช่ไหมออกสี่หนึ่งก็สี่มาเห็นไหมครับ หกสามหกมาบนนะงวดนี้แปดไปล่างหลุดนะครับ ห้าสอง ห้ามาบนนะครับ ห้าสี่ห้ามาบนเก้าห้า อ่าเห็นไหมครับออกห้าสามหกสามเนี่ยหกออกหกศูนย์ แปดศูนย์ออกแปดสองเห็นไหมครับบนมาอย่างน้อยหนึ่งตัว แล้วก็เก้าสองออกแปดเก้านะครับ ถ้าเรามาจับกับชุดคู่วินเข้ากี่งวดก็ลองมาเช็คกันดูอันนี้สี่หนึ่งเข้าตรง หกสอง มาตัวกลับนะครับ อันนี้หลุดห้า ห้าคู่วินมานะแต่ว่าหลัก หน่วยมาบนมาตัวนี้ไม่มานะห้าสามเข้าตรงนะครับห้าศูนย์มาตัวกลับนะ ห้าสามเข้าตรง หกศูนย์เข้าตรง นะครับแปดสองเข้าตรงๆ แล้วก็เก้าแปดนี้มาตัวกลับ ก็มารอดูว่า งวดนี้จะเป็นยังไงนะครับบนมาตัวแปดกับสี่มาบนอย่างน้อยหนึ่งตัวถ้าตามสูตรนี้นะครับ อ่า เอฟ ซี เห็นสูตรนี้ตั้งแต่วันนี้นะครับที่ผมลงให้งวดแรกอันนี้งวดที่สอง นะครับ ก็มาดูว่าจะต่องวดที่สามให้ไหมนะจะต่องวดที่สามให้ไหม นะครับ ส่วนชุดคู่วินที่เน้นให้นะครับ เอฟ ซี ให้เน้นสามตำแหน่งแรกนี้นะจะเห็นว่าเนี่ยเข้าสามตำแหน่งแรก มีงวดนี้งวดเดียวที่โผล่มาตำแหน่งที่สี่ตำแหน่งที่ห้านี้ไม่มาเลย นะครับอืม ก็ เอฟ ซี ไปคิดต่อนะครับ เพราะฉะนั้นบนผมก็สรุปออกมาให้แบบนี้นะครับ อ่าบนผมสรุปออกมาให้แบบนี้นะ อืม ก็ สิบบนอาจจะไม่ใช่สิบบนนะอาจจะเป็นบนมาตัวแล้วกันเพราะว่ามีโอกาสมาได้ทั้งตรงๆแล้วก็ตัวกลับนะที่ไล่สถิติไปเมื่อกี้นะครับ อ่าก็แปดกับสี่นะแล้วก็ชุดคู่วินของมันนะครับสอง หนึ่ง แปด ศูนย์ สามให้เน้นไปที่สามตำแหน่งแรกนะครับ อืม อันนี้ผมเลือกสี่ จริงๆแปดก็เด่นนะ ก็ ดูนะจะได้หกคู่นะครับได้หกคู่ตามนี้ นะครับอืมเออไม่ใช่ไม่ใช่ฝั่งนี้มันจะได้หกคู่ตามนี้นะครับบน ได้หกคู่ตามนี้นะครับซึ่ง ผมเลือกสี่เพราะว่ามันชนในสูตรลุ้นสามนอยนะครับมันชนในสูตรลุ้นสามนอยก็ให้ติดสี่ไว้นะครับส่วนล่างผมเลือกเก้า เลือกเก้ามันชนลุ้นสามนอยเรานะก็ให้เน้นตัวที่ติดเก้านะล่างบนให้เน้นเน้นตัวที่ติดสี่นะครับเพราะฉะนั้น ก็บนอาจจะลุ้นไปที่สี่ สอง สอง สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่แล้วก็สี่ แปด แปด สี่นะครับ อ่า เนาะ อ่า โอเคนะครับ <coughs> หลักสุดท้ายนะครับสิบล่างเอ้ยสิบล่างอ่าสิบล่าง สิบล่างสูตรเดิมเดินไม่ค่อยดีนะครับผมปรับใหม่ อ่ามาดู เนี่ยสิบล่างนะครับปรับใหม่นะ วันนี้ล่าง หลักสิบน่าจะดับเก้า เก้าไม่น่าจะอยู่หลักสิบล่างนะครับเพราะว่าถ้าดูนี้คือไม่มาเลยเนี่ยครับไม่มาเลย อ่าที่มีโอกาสมาก็ศูนย์ หก แปด เจ็ด หนึ่ง นะศูนย์ หก แปด เจ็ด หนึ่งหลักสิบล่างนะครับ เนี่ยครับ ศูนย์ หก แปด เจ็ด หนึ่ง แล้วก็ตัวเน้นที่มาบ่อยสุดก็จะเป็นตำแหน่งแรกเนี่ย เข้าบ่อย แล้วก็ตำแหน่งรองสุดท้ายเนี่ยเข้าบ่อยนะ เนี่ยเข้าหกเข้าสี่เข้าสี่นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยเน้นศูนย์กับแปด นะครับ เน้นศูนย์กับแปด อ่า แล้วก็อีกอย่างคือหลังจากที่หลักสิบล่างมันเป็นเจ็ดนะครับ อ่างวดที่แล้วมันออกเจ็ด เจ็ด แปด เก้าเนาะสิบล่างก็คือเจ็ด ถ้าหลังจากเลขเจ็ดปุ๊บมันจะเป็นเลขคู่ซะส่วนใหญ่นะครับ หลักสิบล่าง เพราะฉะนั้นก็ที่มีโอกาสมาก็น่าจะเป็นศูนย์กับแปดนี่แหละ คิดว่านะครับ น่าจะเป็นศูนย์กับแปดนะครับ อืม โอเคนะครับ อ่า โอเค นะครับ เอฟ ซี แคปหน้าจอเอาไว้นะครับ อ่า ผมฝากรัฐบาลไทยหน่อยละกันนะครับ เอฟ ซี ที่จะรอตามรัฐบาลไทยนะครับ หลังจากที่งวดล่าสุดเราคัดแล้วได้ศูนย์สอง ครับ ได้ตัวเน้นนะครับ แบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามทางช่องนะครับกดติดตามเอาไว้นะครับ เดี๋ยวพอผมอัปเดตคลิปแล้วมันก็จะแจ้งเตือน เอฟ ซี นะครับ อ่า ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ ซึ่งผมคัดออกมาจากตำราของ ตำราปักธงชัยนะครับ ซึ่งอาจารย์เขาแม่นจริงๆนะครับ อ่า แม่นมากๆนะครับ แล้วก็ชุดบนนะครับ เลขวิ่งบนนี้แม่นมากนะครับ อ่าผมรัฐบาลไทยสูตรผมไม่ค่อยเข้านะ ก็ผมเอาสูตรของอาจารย์ท่านนี้นะครับ มา ปรับเข้ากับสูตรหวยปลาทองนะครับ แล้วก็ทำเป็นงวดแรกงวดเมื่อกี้ครับ เราก็คัดเน้นเจอ ศูนย์สอง ตรงๆนะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามนะครับ เอฟ ซี ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับ อ่าที่สำคัญนะครับพยายามอย่าข้ามโฆษณานะครับ ก็ช่วยผมด้วยแล้วกันนะ ค่าขนมนะครับ ทางช่องอ่าจะได้ค่าโฆษณาจาก YouTube นะครับ ตอนนี้ได้ประมาณ แปด เหรียญแล้ว <laughs> นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ จะได้มีคนเห็นเราเยอะๆนะครับอ่า โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงต้องเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ก็ทำหน้าที่เต็มที่นะครับ เอฟ ซี ไปเลือกเอาแล้วกันนะว่าชอบตัวไหนนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับผม สวัสดีครับ